สวัสดีครับ วันนี้โม่งน้อยเข้าใหม่นะครับ สีแดง เลือดหมูนะครับ ก็ แปลงหน้าจัดทรงให้เรียบร้อยเช่นเคยนะครับ ปี 2010 ตัว GL นะครับ ปี 2010 ตัว GL นะครับ กระจังหน้าก็แปลงแล้วนะครับ ใส่ชุดแต่งให้เรียบร้อยนะครับ ภายในจะเป็นโทนดำนะครับ ล้อเป็นสีเทากัน TE 37ภายในก็ มานี้นะครับ หลังคาแต่งใหม่นะครับ เป็นโทนดำนะครับ ภายในเป็นโทนเทาดำนะครับ แม็กใหม่ยางใหม่ภายในใหม่ครับ คันนี้ก็จะมีไฟท้ายแต่งนะครับ เป็นของเทียมนะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ มันติดมากับรถนะครับ นี่เป็นตัว GL แท้นะครับ เหลือเก็บรายละเอียดอีกประมาณ 10% นะครับ เก็บรายละเอียดอีก 10% นะครับ อดใจไม่ไหวก็มาไลฟ์สดให้พี่ๆดูก่อนนะครับ เผื่อใครหาสีนี้อยู่นะครับ เป็นแดงเลือดหมูนะครับ สีแดงเลือดหมูนะครับ อันนี้ปี 2010 ตัว GL ราคาน่าจะอยู่ ประมาณ 549,000 นะครับ 549,000 ดาวเริ่มต้น 150,000 บาทนะครับ 150,000 บาท เป็นปี 2010 เครื่อง 2,500 ดีเซลนะครับ เครื่อง 2.5 ดีเซลนะครับ ก็ ผ่อนก็น่าจะอยู่ประมาณปี 2010 จะผ่อนได้อยู่ประมาณ 5 ปีนะครับ 5 ปีก็จะตกประมาณ 8-9,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอ้ย 9,000 ถึง 10,000 ดีกว่าครับ ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 นะครับ นี่เหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับ นิดนึงนะครับเก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับ สีก็ประมาณ 90% นะครับพอดีลูกค้าทำมานะครับทำสีนี้มาผมไม่ได้ทำเองนะครับ มาสภาพแบบนี้เลยนะครับแต่งภายในใหม่อย่างเดียวนะครับผมเอามาแต่งภายในจัดทรงลงล้อใหม่ สีมาแบบนี้เลยนะครับ พี่ท่านใดหาสีนี้อยู่ก็ สอบถามเข้ามาได้เลยครับ 0874966642 แบงค์คนเดิมครับ โม่งน้อยให้เลี้ยวมานะครับ